อุ๊ยมีผักและผลไม้ ที่เหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อน ช่วยลดอาการแสบร้อนกลางหน้าอกอุ๊ยพี่ปลาอยากรู้ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลานะคะ วันนี้พี่ปลาจะมาแนะนำในเรื่องของผักและผลไม้ ที่ช่วยลดอาการแสบร้อนกลางหน้าอกหรืออาการของโรคกรดไหลย้อน เชิญชมคำตอบในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ผักและผลไม้ 6 ชนิด ที่ทานแล้วช่วยลดอาการแสบร้อนกลางหน้าอก จากโรคกรดไหลย้อน โรคกรดไหลย้อน หมายถึงภาวะที่กรดหรือน้ำย่อยในกระเพาะไหลย้อนมาในหลอดอาหาร ทำให้เกิดอาการอักเสบของหลอดอาหาร ผู้ป่วยนะคะ จะมีอาการแสบร้อนกลางหน้าอก วันนี้ พี่ปลาจะมาแนะนำเรื่องผักและผลไม้ 6 ชนิด ที่ทานแล้วช่วยลดอาการแสบร้อนกลางหน้าอก จากโรคกรดไหลย้อนได้ค่ะ 1. ผักสีเขียวที่มีกากใยสูง เช่น ผักหวานบ้าน คะน้า ผักกวางตุ้ง ผักกาดแก้ว ตำลึง ผักบุ้ง บรอกโคลี ผักเหล่านี้ควรทานให้มากในมื้อเช้าและมื้อกลางวันนะคะ โดยขณะรับประทาน เน้นบริโภคคำเล็กๆ แล้วก็เคี้ยวผักเหล่านี้ให้ละเอียดมากๆค่ะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะ ถ้าเราเคี้ยว 2-3 นาทีต่อคำก่อนกลืน แล้วก็ให้ใช้ลิ้นนะคะ ช่วยเป็นลักษณะให้มันแผ่กระจายออกค่ะ เขาบอกว่าเป็นการกระจายกากใยนะคะ เพราะกากใยในผัก ช่วยซับกรด ดูดซับน้ำตาลส่วนเกิน ทำความสะอาดลำไส้ ช่วยให้ลำไส้มีการเคลื่อนไหว เปรียบเหมือนกับเรานวดอาหารนะคะ ให้เคลื่อนไหวในลำไส้ ก็จะบรรเทาอาการท้องผูก ทำให้ขับถ่ายสะดวก และไล่ลมออกจากทวารหนัก เขาบอกเลยนะคะ มีบางท่านเนี่ยทานผักเหล่านี้ลงไปแล้วก็จะเลอไล่ลมออกมาทันทีเลยค่ะ 2. ผักที่มีฤทธิ์เย็น เช่นบวบ พี่ปลาอยากแนะนำให้ทุกคนทานนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อน ที่มีสาเหตุกรดเกินในกระเพาะอาหารค่ะ เขาบอกทานให้มากในมื้อเย็น จะช่วยลดอาการแสบท้อง ร้อนท้อง แล้วก็แสบร้อนกลางหน้าอก ที่มีอาการที่เวลาที่ไปแล้วเนี่ย จะทุกข์ทรมานมากเลยนะคะ 3. ผักที่เคี้ยวแล้วเป็นเมือก เช่น ผักปรัง กระเจี๊ยบ ผักเหล่านี้เหมาะสำหรับคนที่มีสาเหตุจากความเครียด มีกรดเกินในกระเพาะอาหารนั่นเอง โดยรับประทานผักเหล่านี้นะคะ พี่ปลาบอกเลยอะเพื่อให้เมือกเนี่ยไปเคลือบกระเพาะและลำไส้ ป้องกันอาการแสบท้อง ป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะอาหารค่ะ 4. ผักขาวที่ย่อยง่าย เช่น กะหล่ำปี ผักกาดขาว ดอกกะหล่ำปี ควรทานให้มากในมื้อเย็น ประโยชน์ของพิเศษของกะหล่ำปีนะคะ เขาบอกเลยว่าใช้รักษาแผลในกระเพาะอาหาร เพราะกะหล่ำปีประกอบด้วยซัลเฟอร์ ซึ่งช่วยในกระบวนการหายของแผล สมานแผล รักษาการอักเสบ ช่วยซ่อมแซมผิวหนัง และช่วยกำจัดสารพิษออกจากร่างกายค่ะ 5. กล้วยน้ำว้า มีฤทธิ์เย็นนะคะในกระเพาะอาหาร ช่วยย่อยอาหาร ช่วยเคลือบลำไส้ได้ดี ก็จะทำให้มีเมือกอยู่ในลำไส้นะคะ 6. เม็ดแมงลัก มีกากใยสูง เหมาะสำหรับดูดซับน้ำตาลส่วนเกิน และยังช่วยป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะอาหารได้ด้วยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ผักเหล่านี้จะช่วยในเรื่องของอะไรคะ ลดอาการแสบร้อนกลางหน้าอก ซึ่งเป็นอาการที่ทุกข์ทรมานของผู้ป่วยโรคกรดไหลย้อนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาทานกันค่ะ เชื่อพี่ปลานะคะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ปลาก็ต้องกล่าวว่า ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพดี อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลา เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่ปลาจะลงทุกวันเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับท่านอื่นๆ เตรียมโตเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี สุขภาพดีพี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบายจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบาย